ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาท อ๋อ ตอนนี้เป็นแฟนบอลลดอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เหลือ เจ็ดร้อยสิบสอง บาท โห เลิศมาก พี่บอยฝากถึงแฟนๆที่เขาตามมาเชียร์ถึงที่ทรูแบงค็อกหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปดูฟุตบอลไทยลีกนะคะ ระหว่างคู่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดค่ะ เปิดบ้านพบกับพีทีประจวบค่ะ วันนี้ภายในคลิปจะเป็นยังไงบ้าง จะมีดราม่าระหว่างเกม หรือว่าจะมีจังหวะอะไรสำคัญสำคัญ เดี๋ยววันนี้เตยจะถ่ายเก็บมาให้ดูนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเรามีทีมงานด้วยกันทั้งหมด สี่ คนค่ะ ก็มีใบเตยนะคะ คนแรก แล้วก็มีพี่บอยค่ะ พี่บอยบางปูเป็นช่างภาพนิ่งนะคะ แล้วก็จะมีอาทาง มีทางพี่อำนาจด้วย พี่อำนาจเอาหันมาหน่อย โอเค แล้วก็จะมีพี่ทางผู้ช่วยนะคะ ตอนนี้พี่ผู้ช่วยเขาขับรถอยู่ อ่ะ บรรยากาศในคลิปจะเป็นยังไง ฝากติดตามคลิปนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe YouTube ไทยรัฐSport กันด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่สนามแล้วนะคะ กำลังจะขึ้นไปที่ห้องนักข่าวค่ะ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศ แต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นนักเตะมากค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะไกล นี่ โอเค เดี๋ยวบรรยากาศด้านหน้าสนามจะเป็นยังไง เดี๋ยวเตยพาไปดูค่ะ อ่ะ อันนี้มาดูร้านของกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านไอติมเนาะ รวมไปถึงร้านแบบร้านน้ำอิตาลีโซอิตาเลียนโซดา ร้านขายปลาหมึก ร้านขายไข่เจียวทรงเครื่อง มีไมโลรถโรงเรียนด้วยค่ะ ข้าวมันไก่อย่างนี้ก็มี แต่จริงๆก็ถือว่ามีของขายที่หน้าหน้าสนามค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน รวมไปถึงมีแบบพวกน้ำเนิ้มอะไรเงี้ย มีขายหมดเลยนะคะ ส่วนช็อปของการขายเสื้อของนักฟุตบอลนะคะ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเตยพาเดินไปดู พี่คะ อันนี้ขอขึ้นไปถ่ายได้ไหม ขอบคุณค่ะ อันนี้ขออนุญาตเขาแล้วนะคะ สามารถเข้ามาถ่ายได้ ขอบคุณนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นรถข้างในแอร์นะคะ มีเสื้อของ True Bangkok เยอะมาก เดี๋ยวจะไล่เรียงทีละตัวเลย นี่ เป็นชุดสีดำตรงนี้ ราคาอยู่ที่ อันนี้ตัวอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาท
ตอนนี้แฟนบอลลดอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อ ตอนนี้เป็นแฟนบอลลดอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
เจ็ดร้อยสิบสองบาท
เหลือ เจ็ดร้อยสิบสอง บาท โห เลิศมาก ใครเป็นแฟนบอลทรูแบงค็อกนี่รีบมาตำเลยนะคะ แล้วราคาตัวนี้ล่ะคะ
เหลือเจ็ดร้อยสิบสองบาทเหมือนกันครับแฟนบอล
อ๋อเหลือ เจ็ดร้อยสิบสอง บาทเหมือนกัน อันนี้มีครบทุกไซส์เลยไหมคะ
ตอนนี้ไซส์มีจำกัดแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้ไซส์มีจำกัดแล้ว แฟนบอลรีบๆเลยนะคะ เพราะว่าไซส์มีจำนวนจำกัดแล้ว จริงๆมีเข้ามาข้างในนี่มีให้เลือกแบบหลายรูปแบบเลยนะคะ เจาะไปทีละไซส์ทีละอันเลย อันนี้มีขายออนไลน์ด้วยไหมคะพี่
มีในช็อปอารีอะครับ
อ๋อ มีในช็อปอาริด้วยนะคะทุกคน มาเลือกช็อปกันได้นะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ที่ด้านหน้าสนาม ราคาตอนนี้ก็ลดราคาอยู่ด้วย อ่า โอเคค่ะ แฟนๆก็สามารถที่จะมาติดตามแล้วก็มาช็อปกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ กับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งค่ะ ระหว่าง ทรูแบงค็อกกับ พีทีประจวบค่ะ ก็จบเกมกันไปเสมอนะคะ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ นักเตะเขาจะเดินขอบคุณแฟนๆค่ะ ตอนนี้เขาก็เดินขอบคุณแฟนๆอยู่ ส่วนถ้ามีสัมภาษณ์อะไรนะคะ เดี๋ยวเตยก็จะ ลงเป็นคลิปเอาไว้ให้ดูนะคะ นี่นักเตะกำลังเดินมาแล้ว
สวัสดีครับ
พี่บอยพูดถึงเกมวันนี้นะคะเป็นไงบ้าง
ก็ สำคัญครับ เพราะว่าเราเราเตะที่หลังเราได้เห็น ทีมอื่น ได้เห็นผลแข่งก่อนก็ก็ต้องการแต้มเดียวนี่แหละ ก็สำคัญมากๆครับ เป็นเกมที่ดีครับ
อ่า พี่บอยฝากถึงแฟนๆที่เขาตามมาเชียร์ถึงที่ทรูแบงค็อกหน่อยค่ะ
ก็จริงๆก็ขอบคุณที่ตามมาแล้วก็ทั้งทั้งที่ทั้งที่อยู่ที่ประจวบด้วย พวกเราก็ ก็กดดันในสถานการณ์ด้วย เราก็ไม่อยากให้ทีมที่มีคุณภาพอย่างประจวบเป็นทีมที่พร้อมนะครับ ก็ไม่อยากให้ตก ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับกำลังใจในแมตช์นี้ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะพี่บอย
ครับ ไม่เจอนานพี่นะ
โอเคค่ะ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกัน ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ไทยรัฐสปอร์ตกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเตยจะพาไป vlog ที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ